สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้เมนู แกงเต่าน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้อง แกงส้มผักบุ้งจ้าพี่น้อง ข่อยแกงส้มผักบุ้งจ้า แกงส้มผักบุ้งใส่ผักปังจ้าพี่น้อง แกงใส่เตา เนี่ย แกงใส่เตาจ้าเตาไอ้อีหยังล่ะเขาเรียกอีหยัง เห็นบ่ แกงส้มผักบุ้งใส่ผักปังจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อเนี่ย พระเจ้าเห็นข่อยปะน่ะ เออ เป็นตาแซ่บดูเด้พี่น้องเอ๋ยมาเด้อพี่น้องเด้อ แกงผักบุ้งใส่ผักปังจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อผู้ใดอยากกินน้ำข่อย คันผู้ใดสายแบบสายผักสายหยังเสีย มาโลด นี่ใส่ปลาทูไปโตนึงใส่ปลาทู โขกน้ำมันไปแล้วจ้าแต่ว่ายายแก้วใส่โตมันไว้เอาไว้ จิ้ม ไว้ฉีกกิน โขกเนี่ยน้ำขุ่นน้ำขุ่นขุ่นพี่น้องเนี่ย แซ่บ ใส่ผักปังน้ำเด้อพี่น้องมันแซ่บหอม น้ำมะขามเปียกอเนาะอเนาะ แกงผักบุ้งใส่ผักปังจ้าพี่น้อง เดี๋ยวข่อยจะไปเทใส่ถาดแล้วจ้ะ หมู่เจ้าก็ถาเบิ่งไปกินน้ำข่อยเลย ข่อยก็หมุนซ้ายหมุนขวาจักว่ากล้องข่อยหมุนบ่บุ นี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเทใส่ถาดก่อนมันสุกแล้วแหละ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แกงผักบุ้งข่อย เสร็จแล้วจ้าในแกงผักบุ้งยั่วๆเลยจ้าพี่น้องจ้า แกงผักบุ้งยั่วๆเลยจ้าเห็นบ่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กับบรรยากาศหลังบ้านข่อยภูเขาเรากาจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูภูเขาเรากาหลังบ้านข่อยเด้อ เห็นบ่พี่น้องคุณน่ะภูเขาหลังบ้านกับแกงอัน ส้มผักบุ้งข่อยโอ้ยข่อยก็ได้ นี่ซูมเข้ามาก่อน ภูเขาหลังบ้านจ้ะกับแกงส้มผักบุ้งผักปังจ้ะ บรรยากาศหลังบ้าน <laughs> กับหลังบ้านที่รกๆต้นหญ้า อันนั้นต้นนั้นหยังต้นผักหนาม แล้วก็มีต้นว่านอีหยังนู่นนู้นต้นมะลุม บะลุม ต้นกล้วย แล้วก็ภูเขา หลังบ้านจังซี่จ้ะพี่น้องข่อยอะ ไปกินแกงส้มนำกันเลยจ้ะ มาจ้าพี่น้องแกงส้มผักบุ้งข่อยเห็นบ่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ฟ้าก็จานใหญ่แท้บ่ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเนี่ยโอ้ย แซ่บๆนำกันจ้ะ ตัวใหญ่ๆปลาทูตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องแล้วก็ข่อยแกะข่อยโขกไปตัวนึงจ้ะ ข่อยโขกพริกแกงไปตัวนึงจ้ะพี่น้องเอ๋ย นี่เด้อเนี่ย ข่อยถ่ายอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปกันเด้อจ้ะ นี่ แกงส้มผักบุ้งจ้า แซ่บๆ จ้า กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ยั่วๆ ซูมมันลงก่อน <laughs> ข่อยก็เฮ็ดใหญ่โพดโลดโพดปาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันจ้ะ กับแกงส้มผักบุ้ง แบบบ้านๆ นี่เลย แกงส้มผักบุ้งใส่ผักปัง เนี่ย ใส่ผักปังนำเด้อจ้าพี่น้อง มันจั่งหอมแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้ะ จวดจาดฟาดบึ้ม กินอีหยังมันก็บ่มีแฮงคือแกง มีผักมีหยังหรอกพี่น้องเอ้ย มีผักแอมละดีแล้ว ให้มันเป็น มีผักให้เฮากิน เฮาจะได้อุดมสมบูรณ์ร่างกายก็ได้ จะได้ <laughs> ขนาดกินผักอย่างนี้ยังเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยแล้ว ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้ไปจ้ะ ให้เบิ่งนี่ก่อน นี่ แท่งน้ำประปา แล้วก็ต้นอิหยังอะ ต้นไผ่ แล้วก็ต้นมะม่วงเขียวเสวยข่อย 20 ปีจ้ะ ต้นน่ะ ต้นไม้นี่ 20 ปีเด้อพี่น้องเด้อน่ะ เห็นบ่ ข่อยปลูกไว้น่ะ อีต้นเนี่ย อีอ้วนมันเอารถไปจูบแล้วเนี่ย เอาไปจูบต้นเนี่ย มันว่ามันไปถอยไส้น่ะ พังทั้งแถบน่ะ ขูดไปทั้งแถบเลยจ้ะ ขูดต้นมะม่วงเนี่ย ต้นเนี่ย เห็นบ่ ต้นเนี่ยมันคาอยู่เนี่ย คาทางอยู่เนี่ย มันว่ามันบ่เห็นรุ่ง โอ้ย ข่อยงึดหลายพี่น้อง โอ้ย ว่า ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย